89 ปี เรามีพระปรมินทร์ ชาวไทยทั่วถิ่น ไม่เคยสิ้นองค์กษัตริย์ สุดชื่นชูช่อ เรามีพระพ่อแห่งชาติ ผู้มีความสามารถ เปรื่องปาดกว่าชาติทั้ง ปวง แต่มาบัดนี้ พวกเรา ไม่มีแล้วนะ13 ตุลา ชาวประชาต้องน้ำตาร่วง น้อมเกล้าปกเกศ พระอดุลยเดชหมดดวง อยากลาลับ ไปกลับพ่อหลวงอยากจะทวงคืนพระสุธา พ่อจ๋า พ่อมณี จาก เอารักมาฝากแล้วพ่อก็จะขึ้นฟ้า ทำดีเดินดิน แล้วพ่อก็บินเป็นเทวดา รู้ไหมอยากให้กลับมา13 ตุลา ไม่น่ามีเลย ลูกหลานพ่อหลวงน้ำตายังร่วง โรยลิน อยากกราบวอนพระอินทร์ ให้ท่านได้ยินข้าเอ่ย ปลุกพ่อให้ฟื้นแล้วส่ง พ่อคืนเหมือนเคย ยอมเอาชีวิต สังเวยแลกมาเลย กับพ่อหลวง เรา พ่อจ๋า พ่อมณี จาก เอารักมาฝาก แล้วพ่อก็จะขึ้นฟ้า ทำดีเดินดิน แล้วพ่อก็บินเป็นเทวดา รู้ไหมอยากให้กลับมา13 ตุลาไม่น่ามีเลย